DNA ทักษิณค่ะวิจารณ์ยับนายกอิงไร้กาลเทศะใส่หมวกเข้าโบสถ์ค่ะย้อนเจ็บสะเทือนพ่อแม้วอาปูค่ะ นายกรัฐมนตรีค่ะได้มีการเข้าไปไหว้พระในโบสถ์นะแล้วก็เป็นประเด็นถูกวิพากษ์วิจารณ์ก็คือปรากฏภาพใส่หมวกขณะไหว้พระเข้าโบสถ์นะคะก็ทำให้ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลยทีเดียวค่ะโดยทางคุณปูจิตรกรบุษบาพิธีกรชื่อดังค่ะได้โพสต์ภาพนางสาวแพทองธารสวมหมวกเข้าอุโบสถนะคะพร้อมข้อความระบุบอกว่าไม่มีคนบอกคนสอนเลยหรือครับว่าเข้าโบสถ์กราบพระเนี่ยให้ถอดหมวกออกก่อนซึ่งต่อมานะก็ได้มีการลบโพสต์ออกไปค่ะ ย้อนไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะผู้สื่อข่าวได้รายงานว่าชาวเน็ตนะเรียกว่าฮือฮาค่ะไปชมภาพครอบครัวชินวัตรใส่บาตรในวันครบรอบวันเกิดของนางสาวแพทองธารชินวัตรบุตรสาวคนเล็กของนายทักษิณค่ะอย่างไรก็ตามนะชาวเน็ตได้วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสมค่ะทั้งนี้ยังมีการโยงนะเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยบอกว่าเป็นเรื่องปกติของคนในตระกูลนี้เพราะทักษิณก็เคยทำแบบนี้นะหรือแม้แต่อดีตนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรยังเคยเอาปิ่นโตใส่บาตรมาแล้วค่ะจากกรณีเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะที่วัดพระธาตุแช่แห้งพระอารามหลวงอำเภอภูเพียงจังหวัดน่านนะนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยค่ะแล้วก็คณะนะเดินทางไปยังวัดพระธาตุแช่แห้งค่ะเพื่อดูโรงทานทำอาหารแจกจ่ายประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วมและมอบถุงยางชีพให้กับประชาชนที่มารับความช่วยเหลือพร้อมร่วมทอดหมูนะกับอาสาสมัครที่โรงทานด้วยนะคะจากนั้นเวลา สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีค่ะนางสาวแพทองธารและคณะได้เดินทางต่อมายังที่บ้านม่วงตึ๊ดตำบลม่วงตึ๊ดอำเภอภูเพียงนะมีประชาชนค่ะรอให้การต้อนรับเป็นจำนวนมากแล้วก็ตะโกนส่งเสียงนายกสู้ๆค่ะแล้วก็ขอถ่ายภาพร่วมกับนางสาวแพทองธารจำนวนมากนะคะจากนั้นค่ะนางสาวแพทองธารได้เดินทางนะลุยน้ำเข้าไปแจกจ่ายถุงยังชีพให้กับประชาชนในบ้านเรือนที่ถูกน้ำท่วมขังอยู่นะพร้อมสอบถามถึงสภาพความเป็นอยู่ค่ะแล้วก็แสดงความห่วงใยแล้วก็ให้กำลังใจให้ผ่านสถานการณ์นี้ไปให้ได้นะคะอย่างไรก็ตามในวันเดียวกันนะคะนางสาวแพทองธารได้มีกำหนดการที่จะเดินทางไปยังตำบลกองควายค่ะหรือบ้านน้ำครกเก่าอำเภอเมืองจังหวัดน่านนะคะแต่ถนนถูกน้ำตัดขาดค่ะจึงมอบถุงยางชีพให้กับสส ของน่านนะจังหวัดน่านเนี่ยนะคะแล้วก็ของพรรคเพื่อไทยนะคะไปแจกจ่ายต่อพร้อมกำชับให้รีบส่งของไปให้ถึงมือประชาชนค่ะต่อมาเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีระหว่างที่นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะแล้วก็คณะเนี่ยพักรับประทานอาหารกลางวันนั้นนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ค่ะได้ปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะที่ร่วมกันลงพื้นที่ดูสถานการณ์น้ำที่จังหวัดเชียงรายได้เดินทางมาร่วมรับประทานอาหารกับนางสาวแพทองธารพร้อมพูดคุยถึงสถานการณ์น้ำจากการลงพื้นที่นั่นเองนะในขณะเดียวกันค่ะนายกได้มีการเข้าไปไหว้พระนะในโบสถ์นะในพระอุโบสถนะซึ่งเป็นประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันนะคะปรากฏภาพใส่หมวกค่ะขณะไหว้พระ ซึ่งก็ทำให้ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักเลยทีเดียวนะโดยทางคุณปูจิตรกรบุษบาค่ะพิธีกรชื่อดังนะได้โพสต์ภาพนางสาวแพทองธารสวมหมวกเข้าอุโบสถค่ะพร้อมข้อความระบุว่าไม่มีคนบอกคนสอนเลยหรือครับว่าเข้าโบสถ์กราบพระให้ถอดหมวกออกก่อนนะซึ่งต่อมาก็ได้มีการลบโพสต์ออกไปนะพร้อมกับโพสต์ข้อความต่ออีกนะบอกว่าในที่สุดก็ถอดหมวกไหว้พระแฮชแท็กพวกสลิมเข้าใจเสียใหม่ด้วยนะด่าตากล้องนักข่าวกันต่อเลยจ้านะคะซึ่งก็มีชาวเน็ตค่ะเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากนะอาทิเช่นเริ่มเรียนรู้แล้วค่ะนะคงมีคนเนี่ยสะกิดบอกนะเลยเอาใหม่เอาใหม่สามสี่พร้อมอะไรอย่างงี้นะใครว่านางคนนี้ขอให้ได้ขอให้โดนนะทันทีทันควันเลยนะออขอให้ประเทศไทยแคล้วคลาดปลอดภัยด้วยเจ้าค่ะซึ่งพระประธานก็บอกว่าลาออกสิโยมบอกให้พ่อเนี่ยไปเลี้ยงหลานเงียบๆแค่นี้ก็ไม่ลำบากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วนะคะอันนี้ก็เหมือนแซวๆกันนะคะ บางคนก็บอกว่าสื่อทั้งหลายเนี่ยทำไมต้องทำข่าวสร้างภาพให้กับนักการเมืองเวลาคนอื่นที่เขาทำจริงๆจังๆเนี่ยช่วยเหลือผู้ประสบภัยกับไม่ไปทำข่าวนะนางกำลังภาวนาว่าให้อยู่ในตำแหน่งนายกหญิงคนที่สามสิบเอ็ดนานๆนะใส่หมวกไม่ใส่หมวกเนี่ยสลิมก็พยายามจะแซะเนอะเอาประเด็นที่ฉลาดฉลาดหน่อยสิครับนี่นะจริงๆแล้วสมควรถอดหมวกก่อนก้าวเท้าเข้าโบสถ์เสียด้วยซ้ำไปนะต้องถอดก่อนก้าวข้ามธรณีประตูแล้วค่ะขอพรทำดีได้ดีใครคดโกงขอให้จุดๆนะมีแต่ขอมีแต่โกยมีแต่รับไม่เคยให้พวกตระกูลโซยนะฮะหลายคนเนี่ยอาจจะนึกย้อนไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะฮะก็เคยมีการพูดถึงเรื่องนี้ไปด้วยนะโดยเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมซึ่งตรงกับวันเดียวกันนะแต่ สิบ ปีต่อมาอันนี้คือ สิบ ปีย้อนหลังไปนะผู้สื่อข่าวรายงานว่าชาวเน็ตเนี่ยเรียกว่าฮือฮานะไปชมภาพครอบครัวชินวัตรนะมีการใส่บาตรในวันครบรอบวันเกิดของนางสาวแพทองธารชินวัตรบุตรสาวคนเล็กของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนะซึ่งถูกโพสต์ลงในอินสตาแกรมของนายพานทองแท้ชินวัตรเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมในปีนั้นนะคะซึ่งมีข้อความระบุบอกว่าทำบุญใส่บาตรวันเกิดน้องนะแล้วก็มีการแท็ก ไอ จี ของคุณอุ๊งอิ๊งนะคะอย่างไรก็ตามค่ะชาวเน็ตได้วิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสมนะบอกว่าไม่ได้จับผิดนะคะแต่ไปอ่านศึกษาพระธรรมหลักปฏิบัติตัวต่อพระสงฆ์หน่อยนะใส่บาตรแทนที่จะได้บุญได้บาปซะงั้นนะคะบางคนก็โพสต์แบบว่าตามหลักพุทธวจนะนะใส่บาตรไม่ต้องถอดรองเท้าค่ะแต่ฟังธรรมต้องถอดนะทั้งยังมีการโยงไปนะเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเรื่องปกติของคนในตระกูลชินนะในตระกูลนี้เนี่ยแหละเป็นเรื่องปกติของคนในตระกูลนี้เพราะทักษิณก็เคยทำแบบนี้นะหรือแม้แต่อดีตนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรยังเคยเอาปิ่นโตใส่บาตรมาแล้วค่ะนี่ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์นะถึงกาลเทศะอะไรต่างๆนะต่อมาก็มีการลบโพสต์ออกไปแล้วก็มีการอถอดหมวกออกแล้วนะคุณอุ๊งอิ๊งนะคะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ